ศึกสายเลือด Birkenstock จากพี่น้องทะเลาะกัน สุดท้ายกลายเป็นของกลุ่ม LVMH พี่น้องทะเลาะกันคงเป็นเรื่องปกติที่พบได้ในทุกๆบ้าน แต่กับ Birkenstock แบรนด์รองเท้าแตะที่มีอายุนานถึง 250 ปี แค่พี่น้องทะเลาะกันกลับกลายมาเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้สูญเสียอำนาจในบริษัท ที่บรรพบุรุษนั้นส่งต่อกันมาหลายรุ่นต่อหลายรุ่น และกลุ่มอำนาจใหม่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็น L Catterton บริษัทด้านการลงทุนของกลุ่ม LVMH และคุณ Bernard Arnault เจ้าพ่ออาณาจักรแบรนด์หรูนั่นเองและการทะเลาะกันของพี่น้องนำไปสู่การสูญเสียมรดกของตระกูลได้อย่างไร ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
เวลาจะมีความหมายมากขึ้น เมื่อเราได้รับการใส่ใจ และมีคนคอยให้คำปรึกษาเป็นอย่างดี
UOB Privilege Banking.
จุดเริ่มต้นของ Birkenstock นะคะเกิดขึ้นในปี 1774 หรือเมื่อ 250 ปีที่แล้ว โดยคุณโจฮันเนส Birkenstock ในช่วงแรกนะคะต้องบอกว่าตระกูล Birkenstock เนี่ยเขาค่อนข้างยากจนค่ะ แล้วก็ทำธุรกิจแค่แผ่นปะรองเท้าทั่วๆไป จนกระทั่งในปี 1897 นะคะที่คุณคอนราดทายาทรุ่นที่ 4 ของตระกูล Birkenstock เนี่ยได้คิดค้นพื้นรองเท้าเพื่อสุขภาพขึ้นมาเป็นครั้งแรก แต่ว่าธุรกิจรองเท้า Birkenstock เนี่ยนะคะจะเริ่มต้นอย่างจริงจังก็เกิดขึ้นในรุ่นของคุณคาร์ลลูกชายคนโตของทายาทรุ่นที่ 6 ของตระกูลในช่วงปี 1960 ไปแล้วโดยคุณคาวได้ไอเดียจากสายหนังที่มีหัวเข็มขัดเส้นเดียว ซึ่งเป็นแฟชั่นยอดฮิตในตอนนั้น เขานะคะได้นำมาพัฒนาเป็นรองเท้าแตะพื้นไม้สายคาดอันเดียวรุ่นมาดริดที่ยังอยู่จนถึงทุกวันนี้ และไม่ใช่แค่การพัฒนารองเท้าขึ้นมาเท่านั้นนะคะ เพราะคุณคาวยังรู้วิธีทำเงินจากการขายรองเท้า ซึ่งแตกต่างจากคนอื่นๆในตระกูลอีกด้วย เขานะคะรู้ดีว่ารองเท้า Birkenstock เนี่ยเป็นสินค้าเพื่อสุขภาพทำให้เขาตัดสินใจส่งแคตตาล็อกสินค้าที่มีอยู่ไปให้กับแพทย์ ซึ่งเมื่อกลุ่มแพทย์ได้ทดลองใช้ แล้วเห็นว่ามีผลต่อสุขภาพเท้าจริงๆ ก็แนะนำให้คนไข้ได้ใช้งานทำให้ยอดขายของรองเท้า Birkenstock นั้นค่อยๆเติบโตขึ้น จนวันหนึ่งก็ได้ไปเตะตาคุณมาร์กอตเฟรเซอร์ ชาวเยอรมันที่ได้อพยพไปอยู่สหรัฐ ซึ่งระหว่างทางที่เธอเดินทางกลับเยอรมนีนะคะ ก็มีโอกาสได้ลองรองเท้า Birkenstock และค้นพบว่ามันช่วยลดอาการปวดเท้าแล้วก็ปวดหลังได้จริงๆทำให้เธอตัดสินใจเข้าไปคุยกับคุณคาวค่ะ เพื่อขอนำรองเท้า Birkenstock นี้ไปขายที่สหรัฐ ซึ่งคุณคาวก็ตัดสินใจตอบตกลงในทันที ซึ่งผลตอบรับในสหรัฐก็ดีมากๆ ซึ่งตรงจุดนี้ก็ทำให้ตระกูล Birkenstock เริ่มลืมตาอ้าปากได้ แล้วก็มีฐานะร่ำรวยมากขึ้นเรื่อยๆความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะคะทำให้คุณคาวนั้นวางใจและตัดสินใจก้าวลงจากการเป็นหัวเรือใหญ่โดยการเกษียณตัวเองในปี 2000 และเริ่มแบ่งธุรกิจของตระกูลให้กับลูกชายทั้ง 3 คนช่วยกันดูแลต่อ แต่การตัดสินใจลงจากตำแหน่งของผู้ที่ปลุกปั้น Birkenstock ให้รุ่งเรืองนั้นกลับนำมาซึ่งความขัดแย้งในหมู่พี่น้อง โดยเฉพาะไอเดียการออกแบบรองเท้านะคะ ที่ต้องบอกว่าพี่น้องแต่ละคนเนี่ยก็มีความเห็นแยกกันไปคนละทิศละทาง ฝั่งพี่ชายคนโตอย่างคุณสเตฟานนะคะอยากคงคอนเซปต์รองเท้าแบบคลาสสิกเน้นใช้งานเพื่อสุขภาพแค่อย่างเดียวเท่านั้น แต่น้องคนกลางอย่างคุณอเล็กซ์นะคะที่เป็นสายแฟชั่นเนี่ยก็อยากให้ Birkenstock ออกแบบรองเท้าที่มีความเป็นแฟชั่นมากขึ้น เพื่อเจาะกลุ่มลูกค้าใหม่ๆ และเพิ่มมิติรองเท้าให้มีความหรูหรามากขึ้นกว่าเดิม ส่วนน้องคนเล็กอย่างคุณคริสเตียน ก็เอาไอเดียตั้งต้นอย่างพื้นรองเท้าเพื่อสุขภาพ ไปผลิตแบรนด์รองเท้าแตะของตัวเอง และเหตุการณ์ก็ยิ่งวุ่นวายไปกว่าเดิมค่ะ เมื่อภรรยาของคุณคริสเตียนที่หย่าขาดกันในภายหลัง ไปสร้างแบรนด์รองเท้าของตัวเอง ด้วยการใช้ชื่อ Birkenstock ต่อท้ายด้วย สุดท้ายแล้วเมื่อต่างคนต่างทำนะคะ นั่นก็เลยทำให้ธุรกิจของ Birkenstock เนี่ยค่อนข้างที่จะไร้ทิศทาง แล้วก็แตกออกเป็นธุรกิจย่อยๆ หลาย ๆ แบรนด์ จนทำให้ธุรกิจนั้นเริ่มมีปัญหาหนักมากขึ้นเรื่อยๆ ในปี 2013 คุณคริสเตียน น้องชายคนเล็กของตระกูล จึงไปดึงคนนอกตระกูลอย่างคุณโอลิเวอร์ไลเชิร์ตอดีตผู้บริหารสถานีโทรทัศน์ ให้เข้ามาช่วยกู้วิกฤตของ Birkenstock โดยคุณไรเชิร์ตนั้นได้เข้ามาเป็นหัวเรือใหญ่คนใหม่ของ Birkenstock ในฐานะ CEO คนนอกตระกูลเป็นคนแรก คุณไรเชิร์ตสรุปได้ว่าปัญหาทั้งหมดนะคะเกิดจากมุมมองที่ต่างกัน โดยเฉพาะฝั่งคุณสเตฟานที่ยึดติดกับคอนเซปต์การออกแบบรองเท้าแบบเดิมๆ เขาจึงตัดสินใจโน้มน้าวให้คุณสเตฟานพี่ชายคนโตของตระกูล ขายหุ้นทั้งหมดให้กับน้องชายทั้งสอง สูงถึง 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งคุณสเตฟานเนี่ยก็ยอมแต่โดยดีนะคะ แม้ว่าจะทำให้เขานั้นหมดอำนาจใน Birkenstock ไปเลยก็ตาม หลังจากนั้นค่ะคุณไรเชิร์ตก็เริ่มแผนปรับโครงสร้างธุรกิจใหม่ทั้งหมด ที่ทำให้อำนาจในบริษัทของสองพี่น้องลดลง และทำให้คุณไรเชิร์ตซึ่งเป็น CEO มีอำนาจในการตัดสินใจในบริษัทได้มากขึ้น เมื่อมีอำนาจมากขึ้น คุณไรเชิร์ตก็เพิ่มช่องทางการขายของ Birkenstock ด้วยการขายให้ลูกค้าโดยตรงผ่านเว็บไซต์ทางการของบริษัทในปี 2016 ซึ่งพอผ่านไปแค่ 7 ปี ยอดขายออนไลน์ของบริษัทก็เติบโตขึ้นมาเป็น 38% ของยอดขายรวมทั้งบริษัท นอกจากนี้คุณไรเชิร์ตยังทำให้รองเท้า Birkenstock เจาะกลุ่มลูกค้าได้หลากหลายกลุ่ม ตั้งแต่กลุ่มที่เน้นใช้งานเพื่อสุขภาพ ในราคาที่เอื้อมถึงได้ ไปจนถึงกลุ่มที่เน้นสินค้าแบบแฟชั่น ถึงตรงนี้ก็ดูเหมือนว่า Birkenstock กำลังไปได้สวย แต่ทำไมถึงตกไปอยู่ในมือของ LVMH เรื่องนี้เกิดขึ้นในปี 2021 ค่ะ เมื่อคุณไรเชิร์ตตัดสินใจติดต่อไปหาคุณอเล็กซานเดอร์ อาร์โน หนึ่งในลูกชายของคุณเบอร์นาร์ด อาร์โน เจ้าของอาณาจักร LVMH ซึ่งสุดท้ายก็เป็น L Catterton ที่มาตกลงเข้าซื้อกิจการของ Birkenstock ซึ่งมีการคาดเดากันว่ามูลค่าของดีลในตอนนั้นอยู่ที่ 172,000 ล้านบาทเลยทีเดียว ทำให้ในขณะนั้นนะคะสองพี่น้อง Birkenstock ก็กลายเป็นเศรษฐีที่ร่ำรวยมากขึ้นโดยน้องคนกลางอย่างคุณอเล็กซ์ก็มีความมั่งคั่งรวมอยู่ราวๆ 62,000 ล้านบาท ส่วนน้องคนเล็กอย่างคุณคริสเตียน ปัจจุบันมีความมั่งคั่งสุทธิราว 82,000 ล้านบาท ซึ่งความมั่งคั่งดังกล่าวก็มาจากมูลค่าหุ้นที่พวกเขาขายไปให้กับ L Catterton นั่นเอง ต่อมาในปี 2023 ค่ะ L Catterton ก็ตัดสินใจนำ Birkenstock จดทะเบียนเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ และแม้ว่าจะมีการขายหุ้นออกไปบางส่วน แต่ท้ายที่สุดแล้วตอนนี้ L Catterton ก็ยังคงเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ใน Birkenstock อยู่ ด้วยสัดส่วนการถือหุ้นกว่า 72% ของจำนวนหุ้นทั้งหมด และนี่ก็คือเรื่องราวของ Birkenstock ธุรกิจรองเท้าแตะที่มีอายุยาวนานกว่า 250 ปี แต่ในปัจจุบันเจ้าของใหญ่กลับไม่ใช่คนในตระกูลของ Birkenstock อีกต่อไปแล้ว ซึ่งก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่าถ้าในวันนั้นพี่น้อง Birkenstock ไม่ได้ทะเลาะกัน หรือสามารถหาทางออกร่วมกันได้ คุณไรเชิร์ดก็อาจจะไม่ได้เข้ามาเป็นคนกลาง และคอยควบคุมทิศทางของ Birkenstock อย่างในตอนนี้ แต่ในอีกมุมหนึ่งนะคะ การมาของคุณไรเชิร์ดก็ต้องยอมรับว่าเขาทำให้กิจการนั้นเติบโตขึ้น ดึงดูดกลุ่ม LVMH ให้เข้ามาร่วมถือ แล้วก็พา Birkenstock นั้นให้ไปได้ไกลกว่าเดิม กลายเป็นบริษัทรองเท้าที่มีมูลค่ามากถึง 39,600 ล้านบาทอย่างในปัจจุบัน และทำให้มรดกของตระกูล Birkenstock ยังคงได้รับความนิยมอยู่ต่อไป